โปเกมอนโกรายสัปดาห์ประจำวันที่ 16 ถึง 22 มิถุนายนนะครับ ก่อนที่จะไปถึงรายสัปดาห์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับซาเชียนร่างดาบแล้วก็ซามาเซนต้าร่างโล่นะครับ โดยสรุปแล้วทั้ง 2 ตัวนี้สุดท้ายจะมี Adventure Effect นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้จัก Adventure Effect นะครับ Adventure Effect คือท่าของโปเกมอนนะครับที่เราสามารถกดใช้ตอนที่เราไม่ได้อยู่ในการต่อสู้ได้ครับ ซึ่งการกดใช้ก็จะทำให้มีเอฟเฟกต์ต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้น โดย Adventure Effect ของซาเชียนแล้วก็ซามาเซนต้านะครับสำหรับตัวซาเชียนร่างดาบนะครับเราสามารถกดใช้ท่า Behemoth Blade ได้นะครับ จะทำให้เมื่อเราเข้าไปตี raid นะครับ damage ที่เราทำได้จะโดนคูณ 1.1 ก็คือตีแรงขึ้น 10%ในขณะที่ถ้าเราไปตีใน Max Battle ก็จะตีแรงขึ้น 5%ซึ่งเราต้องใช้ candy 5 เม็ดกับ Stardust 5,000 เพื่อให้ผลนี้อยู่ 6 นาทีนะครับ แต่ว่าก็สามารถกดไปได้เรื่อยๆแหละครับ ถ้า candy กับ Stardust ยังไม่หมด ต่อมาสำหรับซามาเซนต้านะครับถ้า Behemoth Bash เมื่อเรากดใช้นะครับ พลังป้องกันของโปเกมอนตอนที่เราไปสู้กับบอสในยิมนะครับจะเยอะขึ้น 10%ครับ ในขณะที่ถ้าเราไปตี Max Battle นะครับหรือว่าเสาม่วง พลังป้องกันก็จะเพิ่มขึ้น 5%ครับ ซึ่งก็ต้องใช้ candy 5 เม็ดกับ Stardust 5,000 ต่อ 6 นาทีเหมือนของซาเชียนร่างดาบเลยนะครับ ซึ่งการเพิ่มมาครั้งนี้จะทำให้ทั้ง 2 ตัวนี้เป็นโปเกมอนตัวที่ 7 แล้วก็ตัวที่ 8 ที่มี Adventure Effect แล้วนะครับสำหรับใครที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทวนให้นิดนึง โปเกมอนตัวแรกที่ได้รับ Adventure Effect นะครับคือ Origin Form p a l g i a นะครับ ซึ่งถ้า Adventure Effect ก็คือ Special Lens จะติดมาตั้งแต่ตอนที่เราตีบอสพาวเกียแล้วนะครับ แต่ว่าต้องตีในกิจกรรมที่เขาแจกท่านี้เท่านั้น โดยเราสามารถกดใช้ท่าของพาวเกียนะครับ หลังจากนั้นระยะการเกิดของโปเกมอนรอบๆตัวเราจะถูกเพิ่มขึ้นครับ กลายเป็นวงสีชมพูนะครับ จากตอนแรกที่มันอยู่ในวงเล็กๆสีขาว ตัวที่ 2 ที่ได้รับท่านะครับคือ Origin Form Dialga นะครับ วิธีได้ท่าก็คือเราต้องไปตีตัวนี้ตอนที่มันกลับมาเป็นบอส แล้วก็ต้องเป็นกิจกรรมที่เขาให้ท่าพิเศษมาด้วยครับ ซึ่งเราสามารถกดใช้ท่านี้นะครับเพื่อที่จะล็อกเวลาของไอเทมทุกอย่างที่เราใช้อยู่ตอนนั้นนะครับ ก็คือไอเทมพวกนั้นจะไม่ถูกนับเวลาถอยหลังครับ ตัวที่3นะครับคือดอนวิงเนคอสมาครับ โดยตัวนี้นะครับเราได้รับท่าจากการที่เรารวมร่างลูนาร่าแล้วก็เนคอสมานะครับ รวมเสร็จก็จะได้ท่า Moongeist Beam นะครับ ซึ่งเป็นท่าที่เราสามารถกดใช้ พอกดใช้แล้วเราจะสามารถแปลงร่างโปเกมอนที่ปกติแปลงร่างได้แค่กลางคืนได้นะครับ แล้วก็จะมีโปเกมอน 9 ตัวนี้เกิดรอบๆ เหมือนตอนเราเปิดเครื่องหอมครับ ตัวที่ 4 นะครับ คือ Dustman Necrozma ท่าพิเศษ Sunsteel Strike จะได้จากการที่เรารวมร่าง Necrozma กับโซกาเลโอนะครับ โดยเมื่อเรากดใช้นะครับ เราจะสามารถแปลงร่างโปเกมอนที่ปกติแปลงได้เฉพาะตอนกลางวันได้นะครับ แล้วเราก็จะมีโปเกมอน 9 ตัวนี้เกิดรอบๆตัวครับ เหมือนตอนเราเปิดเครื่องหอม ตัวที่ 5 นะครับคือแบ็คคิวเลมท่าพิเศษคือ Freeze Shock นะครับ ซึ่งท่านี้ได้จากการรวมร่างคิวเลมที่มีท่าโลกเยือกแข็งหรือว่า Glaciate นะครับ รวมร่างกับเซคครอมนะครับ โดยท่า Freeze Shock นะครับ เมื่อเรากดใช้โปเกมอนที่เราจะจับนะครับ จะไม่มีการดิ้นครับ ซึ่งจะเหมาะกับการใช้ตอนที่เราต้องการจับโปเกมอนเยอะๆนะครับ เพราะว่าโปเกมอนจะไม่ดิ้นเลย แล้วก็จะทำให้จับง่ายขึ้น ตัวสุดท้ายนะครับคือไวคิวเลมนะครับ ท่าพิเศษคือ Ice Burn ครับ ซึ่งท่านี้ได้จากการรวมร่างคิวเลมที่มีท่า Glaciate หรือว่าโลกเยือกแข็งนะครับ รวมร่างเข้ากับเลชิแลม โดยท่า Ice Burn นะครับ เมื่อเรากดใช้ตอนที่เราจับโปเกมอนวงของโปเกมอนจะเปลี่ยนแปลงช้าลงนะครับ แล้วก็จะค้างอยู่ในวงเล็กๆ นานขึ้น ซึ่งจะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับกิจกรรมในสัปดาห์นี้ก็คือจางโมโอ Community Day นะครับ เพราะว่าในกิจกรรมนี้มี โบนัส XP 3 เท่าจากการจับด้วยครับ ซึ่งถ้าใครสามารถปาเข้าวงเล็กๆได้แม่นอยู่แล้วไว้คิวเลมก็จะทำให้คุณปาบอลพวกนั้นได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าวงมันจะเล็กอยู่เสมอ ตอนนี้ช่องของผมใน YouTube ก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจและอุดหนุนผมได้แล้วนะครับสำหรับสมาชิกผมก็จะคอยแชร์ข้อมูลตัวตี Max Battle โปเกมอนที่เล่น PVP ได้ แล้วก็ตารางกิจกรรมประจำเดือนนะครับ แล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวผมจะมีการแจกของนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสมาชิกและยังไม่ add เพื่อน สามารถคอมเมนต์รหัสเพื่อ add เพื่อนได้ในใต้คลิปนี้เลยครับ หรือไม่ก็เข้าไปในกลุ่ม Open Chat ใน Line ก็ได้ครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เก็บแรงไว้เล่นสัปดาห์หน้าเป็นหลักนะครับ เริ่มกันที่ไข่บอสนะครับ ไข่ 5 ดาวเป็นไคโอก้านะครับ แล้วก็ไข่เมกาเป็นเมกามาเนทริกก็จะอยู่จนถึงวันอาทิตย์จนจบสัปดาห์เลยนะครับสำหรับไคโอก้านะครับตีธาตุน้ำอันดับ 6 นะครับ แล้วก็เอาไปเล่น Master League ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วไคโอก้านะครับร่าง Shadow จะตี raid เก่งกว่านะครับอยู่อันดับ 3 แล้วก็ร่าง Primal อยู่อันดับ 1 ซึ่งถ้าใครจะปั้นผมแนะนำว่าปั้นแค่ตัวเดียวพอนะครับแล้วก็รอเก็บตัวนั้นไปแปลง Primal ครับตอนที่ร่าง Primal กลับมาให้เราตีหาหินนะครับตัวนี้ขั้นต่ำ3คนนะครับแนะนำเป็น 6 ตัวนี้ครับต่อมาเมกามาเนคทริกนะครับตัวนี้ตีไฟฟ้าอันดับ 5 นะครับแล้วก็ตัวนี้ขั้นต่ำ1คนครับตัวตี top 6 ตัวก็ตามนี้เลยครับ2ตัวนี้จะอยู่ทั้งสัปดาห์นะครับไข่ Shadow 5 ดาวเป็น Shadow Regice นะครับตี raid น้ำแข็งอันดับ 14 นะครับตัวนี้ขั้นต่ำ5คนนะครับตัวตี top 6 ตัวก็ตามนี้เลยครับตัวนี้ก็จะมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับต่อมา Max Monday นะครับวันจันทร์6โมงถึง1ทุ่มเป็น Dynamax h e t e n a นะครับ ตัวนี้แปลงร่างไปเป็น Dynamax h e t r i n ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวตีบอส Max นะครับธาตุ Fairy อันดับ1นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว ด้วยท่า Charm นะครับ แล้วเราก็จะได้ท่า Max เป็น Max Starfall นะครับ ซึ่งจริงๆ ตัวนี้มีร่างกิกันทแม็กในอนาคตด้วยนะครับ ก็ถ้ายังไม่รีบใช้งานก็แนะนำว่ารอเก็บ candy ไปปั้นกิกันทแม็กก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าใครรีบใช้ก็จะปั้น Dynamax ไปเล่นก่อนก็ได้ครับต่อมาชั่วโมงสปอตไลท์นะครับ6โมงถึง1ทุ่มวันอังคารนะครับโซโลซิสนะครับพร้อมโบนัสลูกอม2เท่าจากการลบโปเกมอนก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับในการเคลียร์โปเกมอนนะครับเพื่อที่จะเตรียมช่องไว้เล่นกิจกรรม Go Fest 2025 นะครับต่อมา PVP เปลี่ยนตอนตี4นะครับเป็น Master League กับ Summer Cup นะครับโดย Master League จะไม่จำกัด CP นะครับในขณะที่ Summer Cup จำกัด CP ที่ 2,500 ครับรอบนี้แล้วก็ใช้โปเกมอนน้ำแมลงพืชปกติไฟฟ้าไฟเท่านั้นนะครับชั่วโมงตี raid 6โมงถึง1ทุ่มวันพุธนะครับจะเป็นไคโอก้าครับและกิจกรรม Phantom Rune ก็จะจบตอน 2 ทุ่มวันพุธนะครับต่อมานะครับวันศุกร์จะมีกิจกรรม Yamper Paw Prints นะครับโดยจะเป็นกิจกรรมโปเกมอนหมานะครับมาตั้งแต่วันที่ 20 หรือว่าวันศุกร์ตอนเที่ยงคืนจนถึงวันอาทิตย์ตอน 5 ทุ่ม 59 นะครับก็คืออยู่เต็มวันทั้ง 3 วันนะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับจะมีการเปิดตัวนะครับ Yamper นะครับซึ่งเราสามารถใช้ candy 50 เม็ดในการแปลงร่างไปเป็นโบตันได้ ซึ่งตัวนี้เอาไปใช้งานได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงนะครับโบนัสกิจกรรมนี้นะครับ Stardust 2เท่าจากการจับเพิ่มโอกาสเจอ Shiny สนับบูพุชิน่า แล้วก็เฟอร์โฟนะครับมีงานวิจัยภาคสนามที่ให้จับโปเกมอนในกิจกรรมนะครับแล้วก็มีงานวิจัยจำกัดเวลาขายนะครับ19 บาท Stardust 6,000 แล้วก็ให้เจอโปเกมอนในกิจกรรมครับโปเกมอนป่าก็ตามนี้เลยครับก็คือมีแต่หมานะครับแนะนำเป็นฮอนดอร์ครับแปลงร่างไปเป็นฮอนดูมตัวนี้มีร่าง Mega ตีมืดอันดับ 4 นะครับด้วยท่าเร็ว Snarl แล้วก็ Foul Play ตัวต่อมาฟีโดนะครับแปลงร่างไปเป็นดัชบันตัวนี้เอาไปเล่น Great League ได้ครับด้วยท่าเร็ว Charm ท่าชาร์จ Psychic Fang แล้วก็ Body Slam ตัวต่อมาอิเล็กไทรนะครับแปลงร่างไปเป็นมาเน็กทริกตัวนี้มีร่าง Mega นะครับตี raid ไฟฟ้าอันดับ 5 ด้วยท่า Thunder Fang แล้วก็ Wild Charge แล้วก็จะมีงานวิจัยจำกัดเวลารายวันด้วยนะครับกิจกรรมนี้สำหรับวันที่ 20 หรือว่าวันศุกร์นะครับงานวิจัยก็จะให้จับพูชีน่าวันที่ 21 หรือว่าวันเสาร์งานวิจัยจะให้รางวัลเป็นให้จับเฟอร์โฟลนะครับแล้วก็วันอาทิตย์งานวิจัยจะให้รางวัลเป็นให้จับสนับบูนะครับซึ่งพวกนี้ก็มีโอกาสออก shiny นะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะได้ shiny แน่ๆนะกิจกรรมนี้ก็จะไปจบอย่างที่บอกนะครับวันอาทิตย์และสุดท้ายกิจกรรมสุดท้ายของสัปดาห์นี้จางโมโอ Community Day นะครับบ่าย2ถึง5โมงเย็นวันเสาร์โดยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับคอมโมโอนะครับหรือว่าร่าง 3 ก็จะได้รับท่าใหม่นะครับ Cranking Scales ภาษาไทยจะชื่อสเกลนอยนะครับซึ่งถ้าเราแปลงร่าง 3 ตั้งแต่กิจกรรมเริ่มจนถึงวันที่ 28 ตอน 4 ทุ่มก็จะได้ท่านี้ครับมีงานวิจัยพิเศษขายนะครับแล้วก็จะมีงานวิจัยภาคสนามนะครับแจกเหมือนปกติ และงานวิจัยจำกัดเวลาที่ให้โปเกมอนพื้นหลัง โบนัสกิจกรรมนี้นะครับ XP 3 เท่าจากการจับ Candy 2 เท่าจากการจับ โอกาส 2 เท่าที่จะได้รับ XL Candy รัวและเครื่องหอมอยู่ 3 ชั่วโมง มี Snapshot Surprise ก็คือกดถ่ายรูปคู่หู แล้วก็จะมีจังโมโอโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ เทรดพิเศษเพิ่ม 1 ครั้งรวมเป็นทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ แล้วก็เทรดใช้ Stardust ลดลงครึ่งหนึ่ง โดยจังโมโอนะครับสามารถแปลงร่างไปเป็นฮากาโมโอด้วย candy 25 เม็ดแล้วก็ใช้อีก 100 เม็ดในการแปลงร่าง 3 นะครับเป็นคอนโมโอซึ่งอย่างที่บอกก็จะมีท่าพิเศษให้มาด้วยนะครับ Cranking Scale ถ้าแปลงร่างภายในระยะเวลาที่เกมกำหนด ส่วนตัวนี้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวมาบอกอีกทีนะครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านมากๆเลยนะครับ การที่ทุกท่านช่วยสนับสนุนผมก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Pokemon Go ในสัปดาห์นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ